สาธุเด้อข้าพเจ้าจะรู้ว่าปีว่าใช่หรือเปล่า สวัสดีสวัสดีพี่น้องป้องปาย ชาว ยูทูบ ที่รักทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้ก็พ่อพ่อกับ Ken พนมไพรนะเมื่อวานไม่ได้ขึ้นนะวันนี้ ก็ขึ้นตามเดิมพี่น้องนะ นั่นบ่ว่าสิมีผู้ใดมาซอยเสียซอยดันบ่ ตัวเองก็บ่ได้ไปหาผู้ใดนะครับ ทำมาหากินนะพี่น้องเนาะ ต่างคนก็ต่างทำมาหากินนะ ต่างคน ก็ต่างทำมาหากิน เอาก็เป็นสิ คือว่าบ่มีสัญญาณ สวัสดีครับน้องพึ่ง คนสวย ขอบคุณที่แวะมาให้กำลังใจ Ken พนมไพรเด้อน้องพึ่งเด้อ แดดฮ้อนบ่เนาะน้องพึ่งเนาะ ใกล้ใกล้ใกล้ทะเลเพราะสิโดดน้ำทะเลเนาะ <laughs> เคน พนมไพรฮ้อนแห้งแห้งสิเบิ่งเอาแอร์ไปเฮ็ดแอร์ เอาแอร์ไปเติมน้ำยาก่อน จะไป เติมน้ำยาแอร์สักหน่อยโอ้ยแอร์ไม่ค่อยเย็นนะ เย็นพอเฉยๆ ร้อนมากค่ะ แม่นครับไม่รู้ว่า ตอนสงกรานต์ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นะ สังเกตท้องฟ้ามันก็ไม่ไม่ร้อนเท่าไหร่นะ แต่ว่า หลังสงกรานต์มาทำไมร้อนมากเลยนะ คืน ไม่ได้พิมพ์เด้อน้องพึ่ง สวัสดีปากเด้อพี่น้องทั้งหลายที่เขามากก็ได้ <laughs> ขอบคุณนะครับน้องพึ่งนะครับ ช่วงนี้กับพวกมีคนมาดันไปเลยหรอกนะครับพี่ยู่กับพวกมาดันนะครับ ยอดก็เลยตกลงตกลงนะครับพี่น้อง ช่วงหันก็ร้อยกว่าร้อยกว่านะครับ ทำได้ได้ ร้อยห้าสิบห้าบาทนะครับ ตอนนี้ลดลงลดลงเหลืออยู่ร้อยสี่สิบเหลืออยู่ร้อยสามสิบ <laughs> ลดลงลดลงก็จะเอาไปมากก็จะเหลือพอพอร้อยนะ พี่น้อง <coughs> ยังไม่ได้ พันอีกหรือข้าวนะ ยังไม่ได้ปิน ยังไม่ได้อะไร ยังไม่ได้พินอีกหรือครับ ผมหมายถึงว่าผมขึ้นเครื่องเดียวเนาะน้องพึ่ง ไม่ได้พิมพ์สวัสดีนะไม่ได้พิมพ์สวัสดี ฟังตลกไปเนอะครับ ตลกเพชรพินทองนะครับ ที่โหลดดาวน์โหลดไว้เราไปดาวน์โหลดตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้เนาะ อยู่ๆก็ขึ้นมาเฉยเลยนะดาวน์โหลด น้องแอนสวัสดีครับ สวัสดีพี่เคน สวัสดีค่ะคุณเปิ้งนะครับ จากน้องแอนนะครับ น้องแอนกินอะไรดีครัวบ้านๆนะครับ ไปหาได้เลยนะน้องพึ่งน้องพึ่งน้องแอนนะครับ น้องแอนก็ยังไม่ผ่านน้องพึ่งเลย ฝากน้องแอนไว้ว่าบอกว่าแกสักคนนะน้องพึ่ง เคยอุบลสวัสดีครับเคยอุบลนะ ขอบคุณที่แวะมาให้กำลังใจนะครับสามล้านดวงใจนะ <laughs> เอาบ้านเล็กมานะครับขี้เกียจสลับร่าง หวังว่าคงจะไม่ผิดกติกานะ ไปโดดน้ำเนาะไปหาปูหาปลาเนาะคงจะนะ <laughs> อืม ฟังตลกกับเพื่อนเพื่อนเลยพี่น้อง แดดร้อนแบบโอ้โหแบบปวดตาเลยจุบจุบจุบจับเลยพี่น้อง คาดว่าน่าจะปีนี้ก็น่าจะสี่สิบเลยนะ เพราะเมื่อก่อนนี้มันก็จำได้ว่ามันสี่สิบห้าองศานะ มีอยู่ปีนึงร้อนสี่สิบห้าองศานะ แบบร้อนมาก สมัยเป็นเด็กๆนี่สามสิบห้าองศาก็ว่าร้อนแล้วนะ ตอนนี้รอดไปสี่สิบสี่สิบเอ็ดสี่สิบสอง สี่สิบห้าองศานะครับ เอาไข่ไป ทอดได้นะครับทอดกระทะนะครับ ตากแดดร้อนๆแล้วก็ไข่ไปทอดกระทะได้เลย เหมือนก็ทำตลกกันใน คลิปเดียวนะครับ เอากระทะไปค้าง แดดเอาไว้นะครับให้มันร้อนแล้วก็เอาไข่เท ตอกไข่ใส่สุกเลยนะครับ ขับรถปลอดภัยค่ะแดดร้อน แดดร้อนเกินค่ะร้อน เหมือน เอ่อ เหมือน ต้มอยู่ในกระทะ <laughs> อืม ผมจะไปเติมน้ำยาแอร์ก่อนนะครับพี่น้อง น้ำยาแอร์ก็ มันขาดหรือเปล่าก็ไม่รู้เพราะว่ามันไม่ค่อยเย็นนะ แดด ช่วง หน้าร้อนเนี่ยแอร์ชอบพัง แอร์ชอบเสีย แท็กซี่มันใช้งานเยอะส่วนใหญ่ ส่วนใหญ่รถเก่าๆอย่างเงี้ยมันจะเป็นไงชอบเป็น ชอบเสีย หมดเงินเสียค่าซ่อมแอร์ก็หน้าร้อนนี่แหละพี่น้อง น้องยาสวัสดีครับ ตาคมมากนะตาเนี่ยธรรมดานะครับ มุกนี้เอาใครก็ใครก็เอาไปเล่นเล่นเล่นได้ เล่นทีไรก็สนุก เมื่อก่อน Ken พนมไพรก็ไม่ได้ดั้งหักเหมือนกัน <laughs> ปล่อยไล่ปิดลบใส่กันแทนนาดั้งกันเลยไม่เห็น ดั้งกันเลยไม่มีดั้งยุบใช่ไหมเนาะ <laughs> ดั้งหักเลยนะครับ แต่ก่อนคมมากรูปไม่ได้เลยนะครับ แมลงวันบินใส่ ปีกขาดไม่รู้ตัวนะครับ <laughs> มุกตลกนะ น้องเยสสวัสดีครับน้องเย็น แม่ทีนสวัสดีครับแม่ทีน
เอาขึ้นเรื่องกำนัน บ่ย่านกำนันผู้ใหญ่บ้านพนมบอก พอมัน พอไผ ที่เป็นลูกสาวกำนันเมียน้อยเป็นลูกสาวผู้ใหญ่บ้าน ที่จริงข่อยก็ว่าข่อยรอกะว่าถึงนี่จะหาคนนะ เอาไผ ผู้ที่สามผู้ซอยผู้ที่สี่พอถ้าอยู่ ส่งอีกนะ เอาเลย พอแล้วแต่สองคนกับการที่ ที่หาคนแขนขาปฏิทินตัวอยู่คนละมอง สมน้ำหน้า แต่ว่าสมาธิภาพไปแจ้งตำรวจกันครับ แจ้งให้ยัง จับเมียไปเนี่ย จะไปยัง ไปจับรถมันมองเป็นพี่น้องเขาดอกมันก้อน โอ้ยบ่เป็นพี่น้องจังไดอยู่เฮือนเดียวกัน โอ้ยอยู่ของบ่อยู่เปรียบเปรียบว่าผมมาไม่ใส่ เอาเปรียบยังเจ้า ใส่สายจะรับกับคุณคอยไป เอาไหน น้ำถึงคุณของเราแพงมาเห็นจะไอ้ของใส่อยู่นี่แม่ อีน่ากับแพงมันให้ผู้อื่นใส่ของเจ้า เขาบอกน้ำเจ้าดอกกันไปเนี่ย เกิดมาจะได้ความมาคน มันเบาแน่เขาเบาแน่เราไปไปไปแจ้งความไปโลดไปผู้เดียวเจ้าสายจะมาเพิ่มข่อย
มาดามสวัสดีครับมาดาม ป้าศรีสวัสดีครับป้าศรีสวัสดีครับ <laughs> พอดีทางโค้ง <laughs> พวงมาลัย ปล่อยวับเลยครับพี่น้องครับ สวัสดีนะครับป้าศรีนะครับ มาดามเมืองโพสวัสดีครับ ขอบคุณแปดล้านดวงใจนะครับ
มันบ่ไม่โลนั่น จานถ้ามาจากวัดตัวนั้นจะไปสลาการประเรียนตัวนั้นไปบอกอาหารแล้ว
ไม่รู้ว่าช่างจะอยู่หรือเปล่านะ
เฮ้ย
ดูเกิดอุบัติเหตุนะครับ
พอลอยเคแลดอกตั้งแต่ป่าเมียใจป่าสิบ่มักนิสัย
มอเตอร์ไซค์ล้มหรือเปล่า
ไปฟังสอง
มอเตอร์ไซค์มันออกจากซอยไม่ค่อยจะดูรถใหญ่ทางทางตรง
สังคมเขาบัดเจ้าเมีย
การขับรถที่ดีจะต้องดูทางรถ ทางตรงก่อน
เจ้าสิไว้ฟัง
ผมเห็นหลายคนมากเลยที่จะ
พวกละตายรถ
ไม่ยอมดูทางตรงออกมาเลยออกมาเลย
เมียป่าบ่สปอร์ตจะมาป่า
รถมันตีคู่กันมานี่
ก็มือเสียมือได้ก็บ่
รถใหญ่เขาตีคู่กันมาเขาหลบไม่ได้นะครับเขาชนรถ
เครื่องมือยังมีเลย
อ่า
เอามันตายหน่อย
รถเมล์นี่เขาลูดไปเลย
ถ้าเสียงในป่าสนับป่าเห็นใน
อันตรายมากนะครับ
ป่าเมียป่ายังใจให้นะ
ต้องนึกถึงความปลอดภัยของตัวเองด้วยนะครับกับรถมอเตอร์ไซค์ทั้งหลาย
ตัวหน่อย
ไม่ใช่ว่าเขาจะหลบได้รถตัวเองเล็กๆมันไม่ใช่นะครับ
ตัวซื้อข้างขาตัวมาขึ้นรถ
มอเตอร์ไซค์ในแฮนด์มันกว้างประมาณเจ็ดสิบแปดสิบเซนนี่มันเท่ากับเมตรหนึ่งนี่
เลยต่อจ้อยปนะมา
เขาจะต้องหลบประมาณเมตรกว่านะครับ จะหลบแบบเมตรหนึ่งมันก็เฉียดนะครับมันเฉียดเกินไปก็ไม่ได้นะ เขาต้องหลบห่างพวกคนเป็นเมตรห้าสิบนะครับ
ไม่สมองออก
ซึ่งเลนมันไม่พอนะครับ
ยังกะสร้างมันจะ
เลนไม่พอก็จะไปกินทำให้กินเลน
ใส่มืออะไรมึง
คันที่ตีคู่มาก็เกิดอุบัติเหตุคันที่ตีคู่มา
เกิดแล้วเกิดแล้วจะมา
เพราะฉะนั้นเขาก็เลยหลบไม่ได้เขาก็ต้องชนเรานะครับ
เอาว่าเป็นขายหน้าขาย
ลุงคำลาสวัสดีครับ
อยู่น้ำเมีย
พี่เก๋สวัสดีครับพี่เก๋นะครับ
หัวกล้วยออก
ขอบคุณป้าศรีนะครับที่แวะมาให้กำลังใจนะครับ
จงไปหาที่แตกกันเอาแตกก็จะตี ไม่ฟังแม่ของคนที่กุ้งเลยนะเว้ย ฟังฟังฟังเขาบ่ได้บอกหมายความว่าจะสั่นเขาบอกว่าสิจุงไปยังมาบ่ลามไปหัน ลามไปเห็นยังมันบ่ได้ซื้อซอยข่อยเพราะซื้อดีบ่ดีมันจะลามไข่กัน ว่าที่โทษสิบสองสาม ตอนนั้นของมันสั่นเขาโอ้ก็คืนเรียกกัน
<laughs>
ตาตีไม่จริงเลย ตั้งแต่ข่อยไปอยู่น้ำเขาแล้วซ้ำเป็นขี้ขาเงินเกี่ยวมัน จะบอกมันจะเกียร์กินจะให้จะจมจะด้านตื่นมายามเช้าตามันท่านมื่นปากจมข่อยตัว ต้องมือเศร้าได้สบายเตียงเลยมันจะมาแท่งกับหลังเลย มันจะนั่งพอกคนมันเก็บมือมันหลัง เฮ้ยอย่าบอกไรเขาเสริมสวย สิไปเสริมร้อนในหมู่บ้านแต่แม่นเล่าหลังนั่ง งามจะได้เห็นไงนะเจ้าหน้าที่ผัวมีเมียงาม เศร้าๆมันฟังหรอกถึงจะมาตั้งพอดี
นะรถผมจามแล้วครับพี่น้อง
ตามมันเหลือคือแพงมาได้กันซื้อท่านบ่มีก็ไปเซ็นเข้าไปโอ้ยไปเฮ็ดหน้าสิ่งที่ตายเขาขึ้นเราขึ้นขายหมดไปใจทางเครื่องสำอางยังบ่พอกิน โอ้ยเขาเห็นบ่เป็นแล้วก็ซื้อเขาตัวอย่าแก้มแดงหน้าแม่
โอ้ยตายแล้ว
สิบ่เห็นมาแต่ไหน
ไปถึงอู่แล้วพี่น้อง
ลายจะบอกเทศที่หนุ่มเขาจุ่ม มันแดงมันเตะ อันละขอบตาดำเจ้ายัง ได้ของแม่เลย ยกขวดมาผ้าเป่า ก้อนมันใหญ่
จามระเบิดนะครับไปถึง
น้องไว้พอกเลย เจ้าในเจ้าน่ะเขาชี้ที่ เท่านี้ก็บ่หวงอันก็
ว่าจะถึงปั๊มเอ้ยถึงไอ้
เขาจะกมาหวงแม่นแล้วจะไม่เห็นยัง ไปซื้อมาที่แรกปัดที่หัว อ้วนมาต้นบีบ
สงสัยเราไปเปิด ดูแล้วมันระเบิดตรงไหนวะ
เมื่อบ้านไปดูนี่แล้ว ไอ้มันเนี่ย กิโลละจากบ้านที่ไปหาบ้าน หน้าอยู่ดีๆก็ไปคือว่า แล้วก็แล้วตั้งหัวในหน้าให้เลยในข้องเดียวเขาเลย ทอดตาในหน้าคิดว่ามันคักๆแล้วก็ คนแอบเหยียบลงไม่คิดถุง ประตูเมื่อบ้านมันเป็นหน้าพอเขาหรอก จะมาไปกินยาก็ยังว่าไม่กินมึงจะกินลงอีปียาแง่แง่
โอ้ สั่งหอดยา
หอดบ้านหอดเฮือนเจ้าของ คำพอดีปลูกไว้จะลางเฮียนตื่นมายังมาสอบคิดพ่อเมีย
ท่านกินยาซ้ำ
หอดบ้านเมียคำอีก ตายไม่ได้เซ็ตตาที่
ไม่ได้กินยาจังเถื่อที่
กลับไปกลับมาทางสิลังสั่งก็สมาทานในกู ไปแล้วถึงดอกถึงงอก ตัดแจ้งมันแล้ว แล้วตารับลงแล้ว
ขออภัยพี่น้องเด้อขอโทษขออภัยนะครับรถ ระเบิดพี่น้องครับ ที่จาม ก็ ที่ จบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะพี่น้องเนาะขอบคุณทุกคนที่เข้ามาให้กำลังใจเด้อนะพี่น้องเนาะ ไม่ว่าจะเป็นน้องแอนน้องหยานะครับ
พ่อพ้นจากข้าจากไทยปัญญา
ลุงคำลาป้าสีลุงคำลาป้าสีแล้วก็
พ่อปฏิพ่อเห็นนอน
น้องแอนนะครับพี่เก๋นะครับป้าสีขวัญนะครับ
มาขี่มันยางนี่งอกว่า
เขยอุบล
ว่าที่ว่าจะ
แม่ถิน น้องหยาน้องอินทนินนะ ขอบคุณทุกบ้านนะครับที่มาให้กำลังใจเคนพนมไพรวันนี้เนาะ เคนก็ต้องขออนุญาตลงนะครับแม่ มาดามบางโพนะครับ
กินข้าวจำก้นข้าง
มาดามเมืองโพด้วยนะครับ แล้วก็ทุกคนทุกกำลังใจที่เข้ามาให้กำลังใจเคนพนมไพร ต้องขออนุญาตลาลงไปก่อนนะครับสวัสดีครับ ขอบคุณนะครับบ๊ายบาย
พอหมดแล้วสลับฝาเสีย